JK โนสวัสดีค่ะกำลังมองหาบ้านสไตล์ feel บ้านสวนกันอยู่ใช่ไหมคะ แปลงนี้นะคะ บรรยากาศโอบล้อมด้วยวิวทุ่งนาเลยค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินนะคะ วิวทุ่งนาค่ะ บรรยากาศดีเป็นธรรมชาตินะคะ อยู่บนที่ดินขนาด หนึ่ง ไร่ค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ แถมแอร์ สองห้องค่ะ แถมตู้เสื้อผ้า ตู้โชว์ด้วยนะคะ และเลี้ยงปลา เป็นปลานิลค่ะ ในบ่อนี้นะคะ สองร้อย ตัวค่ะ ราคาแปลงนี้ เก้าแสนสามหมื่น บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหนองโก อำเภอหนองยะไซ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ไม่ห่างจากตลาดนะคะ เดินทางสะดวกสงบและเป็นส่วนตัว ราคาก็ไม่แรงจนเกินไป สนใจนัดชมแปลงจริงได้นะคะ ติดต่อสอบถามโทรนัดหมายล่วงหน้าได้เลยตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ